ปลาแห้งนะคะ วงละ 20 บาท แห้งสนิทเลยนะ ไม่มีแมลงวันตอมเลย สวยไหม เป็นปลาขาวค่ะ แม่ลูกอ่อนก็กินได้ ย่างก็หอม ทอดกรอบกินกับตำแตง อร่อย วงละ 20 20 โอเค อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูอะไรต่อไป สวัสดีค่ะ